สวัสดีครับนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง NK สายล่าครับ วันนี้ผมจะมา ให้ดูการทำงานของปั๊มตัวนี้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคย ดูให้ดูว่ามันทำงานยังไงเนาะ อันนี้ผมก็ จะเปลี่ยน ปั๊ม น้ำตัวนี้ครับ เพราะว่าตัวมันเล็กมากเลย ก็เลยจะมาใส่ปั๊มตัวนี้แทนครับ ตัวมันใหญ่ แล้วผมที่เตรียมก็คือถังน้ำครับ ถังน้ำใส่ หล่อเย็นปั๊มตัวนี้เนาะ ก็สายยาง ต่อเดินน้ำครับ เดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ ผมได้ทำการต่อไว้แล้วล่ะ นี่ก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ เดี๋ยวเข้ากับปั๊มน้ำ ตัวนี้ก็เป็นสายยางให้น้ำวิ่งผ่าน อันนี้สายปั๊มก็ จะให้มัน เข้าข้างบนครับ ให้น้ำวิ่งเข้าข้างบนแล้วก็ไหลออกด้านล่างครับ เสียบเข้าไป ครับ ต่อสายเสร็จแล้ว เราก็ เอา ปั๊มลงไปในน้ำเนาะ ลงในน้ำครับ แล้วก็ดูอันนี้สายน้ำทิ้ง นี่สายดูดเข้า สายดูดเข้าก็จะต่ออยู่ด้านบนครับ แล้วก็ สายน้ำออกก็จะอยู่ด้านล่าง ตัวนี้อย่าลืมนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น ที่เราซื้อมาใหม่ๆ มันจะเป็นฝาอุดกันน้ำมันเครื่องหก แล้วทีนี้ เราต้องเปลี่ยนมาเป็นจุกมีรูระบายครับ เพราะมันจะมี แรงอัดลมอยู่ในนี้ ถ้าเราไม่เปลี่ยน ฝาตัวนี้ครับมันจะระเบิด นักดักครับ แล้วก็ ต่อไฟครับ ผม เสียบปั๊มต่อ ตรงนี้เลยครับ ปั๊มคือ ปั๊มดูดน้ำ จะเสียบปลั๊กกับตัวเครื่องครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วผมจะเทส สายครับ ด้วยตัวอุด ดูลมแล้วก็จะดูแรงอัดเครื่องครับ ว่าจะทำแรงดันได้ดีไหม เดี๋ยว มาชมกันเลยครับ เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กปุ๊บ น้ำก็จะวิ่งครับวิ่งเข้าแล้วก็น้ำจะวิ่งออกตรงนี้ น้ำก็จะเข้า ให้มันไล่อากาศออกให้หมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาเปิดปั๊มกัน เราจะดูน้ำวิ่งนี่ครับ น้ำทิ้ง คือตรงนี้ ถ้าเป็นปั๊มตัวเดิมที่เขาแถมมา ตัวนี้มันจะน้อยแล้ว เวลาน้ำมันอัดเข้ามาแล้วมันเหมือน ทำให้ ระบายความร้อนไม่ทันน้ำมันจะวิ่งผ่านตรงนี้ครับ ทำให้น้ำมันระบายช้าแล้วทีนี้มันจะทำให้เครื่องมันร้อนไว ผมก็เลยเปลี่ยนปั๊ม น้ำตัวใหม่ เพราะว่าผมเคยเลี้ยงปลาก็เลยเอา ปั๊มที่เลี้ยงปลาอันเก่ามา ใส่ก็ถือว่ามันใส่กันได้ครับ เดี๋ยวมาเทสเครื่องกันครับ เรามาดูแรงดันตรงนี้ ก่อนอื่นก็คลายลมตัวนี้ก่อนให้ลมวิ่งผ่านตัวนี้แล้วเราก็มาหมุนมาดูแรงอัดกันครับ มาดูกันเลยครับ เกจวิ่งค่อนข้างดีนะครับแรงดัน ถือว่าทำแรงดันได้ดีครับปั๊มตัวนี้ ซื้อมาใช้ไม่ผิดหวังครับ แต่ผมซื้อมายังไม่ค่อยได้ใช้เลย ก็เลยมารีวิวการทำงานให้ดูนะครับ ตัวนี้ซื้อมาก็ใช้ ราคาไม่แพงก็ ไม่แพงครับราคา ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ ระบายน้ำค่อนข้าง ดีครับเพราะว่าปั๊มน้ำตัวใหญ่ เนี่ยน้ำวิ่ง ให้น้ำมันวิ่งผ่านไวๆ ช่วยได้เยอะครับช่วยปั๊มได้เยอะ หลักการทำงานก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ นี่ครับ ถ้าใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อปั๊มรุ่นนี้ครับก็ผมก็แนะนำนะ ว่ามันก็โอเคเลยครับ ใช้ได้ค่อนข้างดีเลยแหละ จะเหมาะสำหรับกับสายล่าเนาะที่ว่า ยิงบ่อยครับ ถือว่าคุ้มครับถ้าซื้อมาคุ้ม ดีกว่าสูบครับผมใช้สูบแล้ว ค่อนข้างเหนื่อยก็เลยเลิกใช้ครับมาใช้ปั๊มดีกว่า ครับ ยังไงฝากช่อง NK ด้วยนะครับ เพราะว่าผม ทำคลิปนี้ขึ้นมาคือ เพราะว่ายังไม่เคยมารีวิวปั๊มให้ นาๆได้ชมกัน เลย ก็เลยมาทำคลิปนี้ครับ ใครยังไม่เคยดูคลิปตอนที่ผมรีวิวครั้งแรกเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ครับ ลองกดเข้าไปดูกันเนาะฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง NK สายล่าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ